โขน นาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยกว่า100 ปี ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชประสงค์อนุรักษ์ไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาอยู่คู่กับแผ่นดินไทย อาคารเรียนรู้เรื่องโขน ภายในศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งเรียนรู้ของเยาวชน จะได้ชมและสัมผัสกับเบื้องหลังของการแสดงโขน ตั้งแต่การทำหัวโขน เครื่องแต่งกาย โดยมีวิทยากรนำชมอย่างใกล้ชิด
พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับท่านได้ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณอย่างเป็นอเนกอนันต์ในการฟื้นฟูการแสดงโขนให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งส่งเสริมจนกระทั่งเราได้รับการยอมรับในระดับโลก
กว่า1 ทศวรรษที่ผ่านมา การแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ได้รวบรวมผู้รู้ครูอาจารย์ทุกสรรพศาสตร์ศิลป์ร้อยเรียงการนำเสนออย่างยิ่งใหญ่อลังการ และพัฒนาขึ้นตามลำดับ ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาประกอบการแสดงให้สมจริง โดยจัดแสดงทุกเดือนพฤศจิกายนของทุกปี เป็นที่สนใจทั้งในและต่างประเทศ
การนำเอาโขนสู่รายการตัวแทน ของมรดกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของประชาชนคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมกันสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมแขนงนี้เอาไว้ให้เพื่อให้เกิดการชื่นชมร่วมกันแล้วก็เกิดการเรียนรู้รวมทั้งตระหนักถึงความสำคัญของการมีอยู่ของมรดกทางวัฒนธรรมแขนงนี้โขนนั้นจัดแสดงเรื่องของรามเกียรติ์ซึ่งเป็นวรรณกรรมสำคัญ ไม่ใช่เฉพาะของไทยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซีย กัมพูชาลาวพม่าต่างก็ รับรู้เรื่องของ รามายณะในเวอร์ชันต่างๆที่เป็นของตัวเองสำหรับประเทศไทยก็มีการปรับปรุงเรื่องราวหรือจนกระทั่งมันกลายเป็นรามเกียรติ์อย่างที่เรารู้จักกันดีแม้ว่าจะมีความแตกต่างจากรามายณะซึ่งเป็นเรื่อง ต้นแบบที่อินเดียแต่ว่าก็มีเขาตัวแสดงหรือว่ามีตัวละครที่สอดคล้องกัน
นอกจากภาพการแสดงบนเวทีที่สวยงามปรากฏต่อสายตาผู้ชมแล้ว โขนมีชีวิต ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้ให้กับประชาชน
ช่างแขนงต่างๆที่ต้องมาทำงานร่วมกันไม่ใช่เฉพาะนักแสดงนักดนตรีหรือว่านักร้องเพียงอย่างเดียว ถ้าเรานึกมองภาพกลับไปหัวโขนแต่ละหัวที่จะได้มาก็ต้องประกอบด้วยช่างทำศิลาภรณ์ช่างทำหัวโขนช่างทำกระดาษนะรวมทั้งช่างจิตรกรรมที่จะต้องเป็นผู้วาดฉาก แล้วก็งานแขนงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแสดงเพราะฉะนั้นการแสดงบนเวทีที่เราเห็นนักแสดง100 คนเนี่ยเบื้องหลังอาจจะมีคนมากกว่า100ในการทำงานที่เป็นงานศิลปกรรมที่ใช้ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นการจัดโขนจึงเป็นเสมือนการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มันเกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนเป็นจำนวนมาก ทั้งในส่วนของช่างเองทั้งในส่วนของ backstage ทั้งในส่วนของช่างแต่งหน้าช่างทำผม รวมไปถึงช่างที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆมันทำให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพเหล่านี้เนี่ยเกิดความมั่นคงในแง่ของอาชีพปัจจุบันนี้ก็เปิดเป็นสถานที่สำหรับให้เยาวชนนิสิตนักศึกษารวมทั้งคนที่สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชมสำหรับการแสดงโขนของไทยเนี่ยเราได้รับการยกย่องจากยูเนสโกเมื่อปี 2018 ในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะครับแล้วก็ได้ประกาศ จารึกชื่อไว้ในรายการตัวแทนโดยที่ประชุมระหว่างประเทศนะครับประกาศรับรอง ก็เป็นสิ่งที่เราประชาชนคนไทยในเวลานั้นก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีอกดีใจเพราะว่าเป็นรายการแรกของประเทศไทยที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกในฐานะที่เป็นมรดกของมนุษยชาติ